สงกรานต์สงกรานต์วิมานสงกรานต์ของไทย วันนี้ศรีวิไลเลิกสวัยสวรรค์ทั้งปวง สงกรานต์สงกรานต์เสียงเพลงสงกรานต์
ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันค่ะช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการเดินทางการท่องเที่ยวของแท้เลยอย่างประเทศไทยของเราก็เป็นช่วงหยุดวันสงกรานต์นะคะช่วงนี้หยุดยาวกันหลายคนก็กลับบ้านเกิดบางคนเนี่ยมีสตังค์หน่อยก็อาจจะบินไปเที่ยวเมืองนอกบ้างอะไรแบบนั้นเนื่องจากว่าที่ยุโรปนะคะหรือว่าสหรัฐอเมริกาคือตอนนี้เนี่ยก็ย่างเข้าสู่ซัมเมอร์แล้วหรือว่าฤดูร้อนแล้วอากาศกำลังดีเลยค่ะแต่พูดถึงเมืองต่างๆแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีมากมายเลย
ครับ ครับผม อืมมีแผนการ อืม ครับ อ๋อครับผม อืม ครับ อืมครับ
ก็มีการจัดอันดับกันเหมือนกันค่ะว่าเมืองไหนนครไหนเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตยอดนิยมที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
อืม ครับ อืม อืมเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะไปเยือนสักครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ในบรรดาเมืองต่าง ๆ ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยนับพัน นับหมื่น นับแสนเมืองนี่นะครับ
อืม
ทางเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า TripAdvisor นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่
ค่ะ
เอ่อ จัดอันดับหรือว่าให้คำปรึกษาเรื่องการท่องเที่ยวให้กับคนทั่วโลกเลย
อือฮึ
มีผู้ติดตามเว็บไซต์นี้เนี่ยมากมายนับล้านคนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ทุก ๆ ปีนะครับเขาก็มีการจัดอันดับเมืองที่ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดอันดับทั้งสิ้น
อือฮึ
ยี่สิบห้า อันดับ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ เข้ามาว่ามีเมืองไหนเนี่ยนักท่องเที่ยวสนใจจะไปมากที่สุด
อือฮึและการจัดอันดับครั้งที่ผ่านมาค่ะก็คือปี
นะครับอืม ครับ
สองพันสิบสาม นี่แหละต้องบอกว่าประเทศในเอเชียของเราค่ะติดโผมากมายเลยทีเดียวถือเป็นความภาคภูมิใจเลยค่ะแล้วก็แอบแย้มๆด้วยว่าพี่ไทยของเราติดอยู่ในโผนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ครับๆอืม ว้าว ครับ
คือใน list นะคะที่เขาจัดอันดับมา ยี่สิบห้า อันดับแรกค่ะมีประเทศมีเมืองนะคะในทวีปเอเชียเนี่ยติดโผถึง หก อันดับเลยแล้วก็มีหลายๆเมืองนะคะจากเอเชียนี่แหละที่กระโดดขึ้นมาค่ะข้ามมา
โอ้ครับ เยอะมากอืม
สิบ อันดับเลยหรือว่ามากกว่านั้นเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง
อื้อฮือ ครับ
Top สิบ Top ยี่สิบ
โอ้โฮ
แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้เราไปกันที่อันดับ หนึ่ง ก่อนเลยดีกว่านะครับ
อือฮึ
เมืองแรกที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางอันดับ หนึ่ง ก็คือนครอิสตันบูลของประเทศตุรกีเขานั่นเองนะครับ
ค่ะ
คือประเทศตุรกีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศ
อือฮึ
สอง ทวีปก็ว่าได้
อา
คือประเทศเขาเนี่ยอยู่ระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปนะครับ
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีความหลากหลายนะครับผู้คนก็เลยสนใจว่าไปที่นี่เนี่ยได้รับสิ่งที่แปลกตาหรือว่าดูน่าสนใจเนี่ยืมากกว่าไปประเทศประเทศเดียวเลย
อือฮึ อ ม
เหมือนกับแบบไปเที่ยวที่นี่เนี่ยเหมือนไปเที่ยวกับ สอง ทวีปเลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ อืมอันดับต่อไปเลยไหมคะ
อืม ครับผม
อันดับที่สองค่ะก็คือกรุงโรมนะคะในอิตาลีนี่เอง
อ๋อครับ
คือที่นี่ค่ะด้วยความที่อาจจะเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนมีกำลังซื้อคือสามารถจับจ่ายใช้สอยในกรุงโรมได้มากขึ้นค่ะก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กรุงโรมเนี่ยก้าวขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเลย
อืม อ๋อครับ อืม ครับ
คือปีที่แล้วนะคะเขาอยู่อันดับที่สี่ปีนี้ก็ กระโดดขึ้นมาสองขั้น
กระโดดขึ้นมาอืม
มาอยู่อันดับที่สองแล้ว
ครับ
ส่วนกรุงลอนดอนของอังกฤษค่ะ อยู่ในอันดับสามค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นผลพวงมานะคะ นับตั้งแต่กรุงลอนดอนเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันโอลิมปิกตั้งแต่ปี
อืมครับ
สองพันสิบสอง แล้ว คือเขามีการจัดเตรียมเมืองจัดเตรียมสถานการณ์ต่างๆเนี่ยดีมากๆเลย
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นเมืองแรกด้วยนะคะ
ครับผม
ที่เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก แล้วปีถัดไปนักท่องเที่ยว
จำนวนนักท่องเที่ยว
กลับเยอะเพิ่มมากขึ้น
พุ่งขึ้นไปอีกโอ้ครับ
แล้วก็เพิ่มคาดว่าจะเพิ่มต่อนนี้ไปอีกมากขึ้นอย่างนี้ไปอีกหลายปีด้วยค่ะ
หลายปีเลยนะครับอืม
ส่วนกรุงปักกิ่งนะคะของประเทศจีนอันนี้น่าจับตามองเหมือนกันค่ะเข้ามาอยู่ในอันดับที่สี่แล้ว
ครับ มาเป็นอันดับสี่แล้ว อืม
ปีที่แล้วค่ะเขาอยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด คือกระโดดขึ้นมา
โอ้โฮ
สิบเจ็ด ขั้นเลย ไม่ใช่ย่อยไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
อืม
ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากการแข่งขันโอลิมปิกเหมือนกันค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันแปด แล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจที่หลายคนทราบดีเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะของจีนค่ะ
ครับผม
ทำให้หลายคนเนี่ยก็อยากเดินทางไปท่องเที่ยวมากขึ้น
อาครับ
ส่วนอีกเมืองนึงค่ะ กรุงปราก
อันดับที่ห้า
สาธารณะ สาธารณรัฐเช็กนั่นเองค่ะ
อืมเมืองในฝันครับผม
คือเมืองนี้นะคะ ใครชอบเรื่องของวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมเก่าแก่เนี่ยแนะนำให้ไปเลยเพราะว่าเขาเหมือนกับว่ารวบรวมวัฒนธรรมเหล่านี้เอาไว้อย่างดีเลยค่ะ
ของยุโรปอื้อฮือ ครับผม นั่นก็เป็น ห้า อันดับแรกนะครับ
อืม
คราวนี้ไปกันที่อันดับที่ หก นะครับ ชื่อเมืองว่ามาราเคชครับ อยู่ในประเทศโมร็อกโกนั่นเองในทวีปแอฟริกานะครับ
ค่ะ อือฮึ
เมืองนี้มีรายละเอียดว่าเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่ สี่ ของประเทศเขานะครับ
อืม
ที่ตั้งของเมืองเนี่ยตั้งอยู่เชิงเขาแอตลาส คราวนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่ามันจะต้องสวยงามแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเมืองนี้เนี่ยก็เป็นที่รวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ถึงแม้จะอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ แต่ก็อยู่ใกล้กับทวีปเอเชียของเราหน้าตาของคนโมร็อกโกก็เลยมีคล้ายๆกับแขกผสมกับคนแอฟริกานิดๆนะครับบวกกับวัฒนธรรมของเขาที่หลากหลายเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเข้ามาอยู่ในอันดับที่
อืม
หก นั่นเองนะครับ
ค่ะ
กระโดดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ สิบสาม อันดับเลยทีเดียว ปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ
อื้อฮื อ
สิบเก้า
อื้อฮือ
ปี เอ่อปี สองพันสิบสอง อยู่อันดับสิบเก้า
ค่ะ
ปี สองพันสิบสาม เนี่ยกระโดดมาอันดับ หก นะครับ ส่วนอันดับ เจ็ด นั้นเป็นของกรุงปารีสนะครับเมืองอันสุดแสนโรแมนติกของใครหลายๆคนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่ปีนี้นี่อันดับเนี่ยตกลงมานิดหน่อย ไม่หน่อยครับ
อืม
คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นรองแชมป์อยู่อันดับ สอง
ค่ะ
ปีนี้ตกมาอยู่อันดับที่ เจ็ด
อืม น่าเสียดายนะคะ
นะครับอืม แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะไปอยู่เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อันดับที่ แปด ครับ ใกล้บ้านเราเข้ามานะครับ กรุงฮานอยครับของประเทศเวียดนามนั่นเอง
อืม
กรุงฮานอยนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่มาแรงเลย
อืม
ปีที่แล้วปี สองพันสิบสอง เนี่ยไม่ติดอันดับใดๆทั้งสิ้นพอมาปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม ครับ กระโดดมาปุ้งเดียวอันดับ แปด เลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ส่วนอันดับที่ เก้า ก็ใกล้เข้ามาอีกครับ
ค่ะ
ก็คือเมืองเสียมเรียบหรือว่าเสียมราชประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น เอ่อไม่ใช่น้องใหม่นะครับ ปีที่แล้วปี สองพันสิบสอง อยู่ที่อันดับ ยี่สิบสาม ปีนี้ก็กระโดดดึงๆมาเหมือนกันนะครับ เข้ามาที่อันดับที่
อืม
เก้า เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันดับที่ สิบ ก็ยังอยู่ในเอเชียนะครับ ข้ามไปนิดหนึ่งอยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนนั่นเองนะครับ
อือฮึ
อันนี้เนี่ยกระโดดขึ้นมา สิบสอง อันดับเลยทีเดียวนะครับ จาก ยี่สิบสอง ขึ้นมาถึงอันดับที่ สิบ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างความเจริญเข้ามานะครับ ผู้คนเนี่ยก็เลยอยากจะเข้ามาสัมผัสความเป็นตะวันออกของนครเซี่ยงไฮ้แห่งนี้นั่นเองนะครับ
อืม ค่ะมาดูที่อันดับสิบเอ็ด
อืม
กันบ้างค่ะ กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีค่ะ
ครับ อืมครับ
ปีที่แล้วก็อันดับนี้แหละ ปี สองพันสิบสาม ก็ยังคงรั้งที่อันดับ
อืม
สิบเอ็ด เอาไว้อยู่ส่วนนครนิวยอร์กค่ะ
ครับ
ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ต้องบอกว่าอันดับนี้ตกลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันคือปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในอันดับที่
อืมครับ
สิบสอง นะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆเลย
อืม
คือร่วงลงมาเกือบสิบ
อ๋อครับ
อันดับเหมือนกันค่ะ
ครับ
อีกเมืองนึงค่ะ สำหรับเมืองฟลอเรนซ์ในอิตาลี เมืองนี้ค่ะ ปีนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ร่วงหล่นลงมาจากปีก่อนหน้านู้นนะคะ ถึง ห้า อันดับเหมือนกันก็
อืม ครับ
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืมนั่นน่ะสิครับ
พอพูดถึงเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยหลายคนก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน ได้ชื่อว่าเป็นเมืองโรแมนติกเมืองหนึ่งเลย
ครับ
อีกที่หนึ่งค่ะ กรุงบัวโนไอเรสนะคะ ของประเทศอาร์เจนตินาค่ะ ประเทศนี้เมืองนี้แหละค่ะ ถือว่าก้าวกระโดดขึ้นมานะคะ เพิ่มมา สี่ อันดับเลยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่
อืม
สิบสี่ เป็นครั้งแรกค่ะส่วนบาร์เซโลนาของสเปนค่ะ
ครับผม
ตกลงไป สิบ อันดับเหมือนกัน คือบาร์เซโลนาเนี่ยหลายคนทราบดีนะคะว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเลย
อืม
แต่อาจจะเนื่องจากมีปัญหาทางการเมืองค่ะ อย่างในแคว้นคาตาลุญญานะคะที่เขามีเรื่องของการเมืองภายใน
อืม ครับ
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวนี่บอกว่าไม่อยากจะไปแล้วเผชิญปัญหาการเมืองในประเทศเขาแบบนี้ค่ะ
อืม ครับผม ส่วนอันดับที่ สิบหกถึงสิบเก้า นี่ขออนุญาตข้ามไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
มาที่อันดับที่ ยี่สิบ ครับสำคัญมากเพราะว่าเป็นอันดับของกรุงเทพนั่นเองนะครับจริง
อือฮึ ค่ะ
ๆ แล้วกรุงเทพเราเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบสอง ต้องบอกว่ามีอันดับที่ดีกว่านี้นะครับ คืออยู่ที่อันดับที่ สิบสาม
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์บ้านเมืองแหละครับทำให้ผู้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยอยากจะมาสักเท่าไหร่นะครับ
อื
แต่ปีนี้ก็ยังถือว่ากรุงเทพเรายังแข็งแรงยังสวยงามอยู่นะครับ
ม ค่ะ
ยังติดอันดับที่ ยี่สิบ อยู่
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งของบ้านเรานะครับ
อีกเมืองหนึ่ง เชียงใหม่ค่ะ พลาดไม่ได้เลย
อืม
ติดอันดับกับเขาด้วยนะคะอยู่ที่อันดับที่
ครับผม
ยี่สิบสี่ ค่ะ ยังคงอันดับ
โอ
ยี่สิบ้สี่ อยู่ปีก่อนหน้านี้ก็อันดับนี้แหละก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกันค่ะทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่ติดอันดับ
ครับผม อืมครับ
แต่เชื่อว่าถ้าสมมติว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราดีขึ้นเนี่ย อันดับนี้จะขยับขึ้นไปแน่นอนเลยค่ะ
อืมก็ต้องช่วย ๆ กันนะครับ ถ้าคนเรา เอ่อ ถ้าคนไทยเราเนี่ยช่วยๆกันทุกไม้ทุกมือเนี่ยครับร่วมแรงร่วมใจกัน
อือฮึ ค่ะ
รับรองได้อันดับหนึ่งนี้ไม่ไกลนะครับเชื่อมั่นอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะ
เพราะกรุงเทพเราสวยมากนะครับอืม
อือฮึ
วัดพระแก้วที่เดียวนี่ฝรั่งเห็นว่า โอ้ my god เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในเกาะกระแสโลกช่วงสุดท้ายครับ